คลิปนี้เป็นคำทำนายจากไพ่ยิปซีของชาวราศีพิจิก ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้ที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คำทำนายจากไพ่ยิปซีเป็นแบบโดยรวม ไม่ได้จำเพาะเจาะจงสำหรับผู้รับฟังควรใช้วิจารณญาณดูไว้เป็นแนวทางในการใช้ชีวิต มาดูว่าเดือนนี้ชาวราศีพิจิกจะได้ไพ่อะไรบ้าง ไพ่แปดเหรียญแสดงถึง มีความกังวล อึดอัดใจ สับสน มีอุปสรรคที่ต้องแก้ไข ไพ่ใบที่สอง ไพ่สี่ไม้เท้า การงาน การเงินยังอยู่ในทิศทางที่ดี แสดงถึงความมั่นคง ผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ถึงจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้าง ไพ่สามดาบ ในตำแหน่งที่สาม แสดงถึงการเจรจาจะประสบความสำเร็จ ชาวราศีพิจิกที่กำลังรออะไรบางอย่างจะได้รับข่าวดี ไพ่ใบสุดท้าย ไพ่เดอะมูน เดือนนี้งานอาจจะหนัก และอาจต้องทำดึกดื่น อาจถูกนินทาว่าร้าย แต่ก็ควรนิ่งเฉยไว้ ดวงเดือนนี้การงานจะหนักและเหนื่อย มีปัญหาและอุปสรรคให้ท่านต้องแก้ไข แต่ผลลัพธ์จะดี การเงินยังไปได้ มีเงินเข้า ความรักควรไว้ใจกันและกัน อารมณ์อาจเป็นเหตุ สุขภาพมีป่วยบ้างแต่ไม่น่าห่วง โชคลาภมาจากความฝัน ตัวเลขจากไพ่ หมายเลขแปด หมายเลขสี่ หมายเลขสาม